ถ้าพูดถึงคดีฆาตกรรมหรืออาชญากรรมต่างๆที่เราเคยเล่ามาบ้าง ส่วนใหญ่แล้วต่อให้เป็นคดีที่โหดขนาดไหนก็มักจะเป็นคดีที่ปิดไปแล้วทั้งสิ้น เหตุผลหลักคือมันสรุปง่ายดี เล่าจบก็ไม่ค้างด้วย ในคลิปที่ผ่านมาผมก็จะเอาแต่เรื่องที่จบไปแล้วทั้งนั้น จนกระทั่งผมไปเจอโพสต์จากนักเล่าเรื่องชื่อดังบน Twitter คนหนึ่ง มันเป็นหนึ่งในคดีดังจากอเมริกาที่ตำรวจยังไม่สามารถหาทางปิดมันได้ จากรูปคดีที่นอกจากจะโหดเหี้ยมแล้ว มันยังมีความซับซ้อนมาก ชนิดที่ว่าผ่านมากว่า 40 ปีแล้ว ก็ยังไม่มีใครสามารถหาตัวคนร้ายเจอได้เลย จึงยังคงเป็นคดีที่ทิ้งปริศนาเอาไว้อยู่มากมายจนถึงทุกวันนี้ Midnight Archive episode นี้ ผม Grizzly ภัณฑารักษ์ที่ไม่รู้จะพูดอะไรพ่วงท้ายชื่อแล้ว จะขอพาย้อนเวลากลับไปเมื่อ 40 กว่าปีที่แล้ว กับคดีฆาตกรรมปริศนาของกระท่อมหมายเลข 28 ที่ทุกวันนี้ยังไม่มีใครสามารถหาได้ว่าใครเป็นฆาตกรกันแน่ ก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวของเรากัน ผมขอให้คุณกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และเปิดการสร้างรายได้ให้กับช่อง และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา ถ้าคุณพร้อมแล้ว ผมจะเล่าอะไรให้ฟัง ล่าสุดนี้channel ของเราสามารถส่ง Super Thanks ได้แล้วสำหรับใครที่ชอบคลิปของเราก็สามารถส่ง Super Thanks ได้ที่ปุ่มพวกนี้ได้เลย ขอขอบคุณล่วงหน้าสำหรับการเป็นท่อน้ำเลี้ยงครับ เรื่องราวของคดีนี้เราต้องปูพื้นกลับไปเมื่อเดือนกรกฎาคมปี 1979 นางเกรน่าซูซานชาร์ปหรือซูคุณแม่จากคอนเนคติคัตตัดสินใจออกมาจากบ้านเพื่อหนีพ้นจากเจมส์ชาร์ปสามีที่ชอบทุบตีเธอ พร้อมกับลูกอีก 5 คนซึ่งประกอบไปด้วย จอห์นลูกชายคนโตวัย 15 ปี เชียร่าลูกสาวคนโตวัย 14 ปี ทีน่าวัย 12 ปี ริกวัย 10 ขวบ และเกรกวัย 5 ขวบ เธอย้ายมาเช่ารถบ้านเล็กๆแถวแคลิฟอร์เนียตอนเหนือ ที่ที่ดอนพี่ชายของเธอเคยอาศัยอยู่ ก่อนจะย้ายออกมาที่เมืองเคดดี้เขตเซราเนวาดาเพื่อเช่ากระท่อมหมายเลข 28 ในรีสอร์ทแห่งหนึ่ง ซึ่งมันเหมาะกับเธอและลูกมาก เพราะมันมีพื้นที่เยอะพอจะให้เธอและเด็กๆได้ใช้ชีวิตร่วมกันมากกว่ารถบ้านแคบๆ โดยการเช่ากระท่อมในรีสอร์ทนั้นถือว่ามีราคาถูกกว่า ถ้าเทียบกับการเช่าบ้านทั้งหลังแบบปกติ เธอและลูกใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขแม้สถานะทางการเงินจะขัดสนก็ตาม จนกระทั่งวันที่ 11 เมษายน ปี 1981 หลังจากที่ซู เซล่า และเกรกนั่งรถออกมาจากบ้านครอบครัวมีคเพื่อไปรับริกที่กำลังแข่งคัดโตเบสบอลในช่วงสาย และได้เจอจอยกับเพื่อนของเขา ดาน่าฮอลวิงเกตที่เมืองควินซี่พอดี ก่อนจะพากันติดรถกลับมาที่เมืองเคดดี้ และทั้งคู่ก็ได้กลับไปที่ควินซี่อีกที เพื่อไปหาเพื่อนอีกคนช่วงบ่ายโมง ช่วงเย็นวันเดียวกัน เชล่าได้ออกไปค้างกับเพื่อนที่กระท่อมหมายเลข 27 ของครอบครัวซีโบซึ่งอยู่ติดกับกระท่อมของเธอเมื่อเวลาราวๆ 2 ทุ่ม ในขณะที่ซูยังอยู่บ้านกับริก เกรก และเพื่อนของเขาจัสตินสมาร์ท ในการค้างคืนนั้น ทีน่าเองก็ไปกับเซียร่าด้วย แต่เธอก็ล่วงหน้ากลับกระท่อมหมายเลข 28 ก่อนเมื่อราว 3 ทุ่มครึ่ง นอกจากครอบครัวมีก็ขอให้ทุกคนจำชื่อตัวละครใหม่เหล่านี้ให้ดี เพราะพวกเขาจะมีส่วนในเหตุการณ์ต่อจากนี้ทุกคน 8 โมงเช้าวันต่อมา เชียร่าได้กลับมาที่กระท่อมหมายเลข 28 สิ่งที่รออยู่หลังประตูบานนี้ มันจะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล ภาพแรกที่เธอเห็นนั้น คือร่างไร้วิญญาณของซู จอห์นและดาน่าที่ถูกมัดด้วยเทปพันแผลและสายไฟ นอนจมกองเลือดอยู่ในห้องนั่งเล่น เมื่อตั้งสติจากภาพสุดสะเทือนขวัญได้ เซราจะเข้าไปในบ้านเพื่อตามหาน้องๆที่เหลือของเธอ โชคยังดีที่เกรก ริกและจัสติน เพื่อนของเขาที่มาค้างด้วย ยังคงปลอดภัยอยู่ในห้องนอน ซึ่งอยู่ติดกันกับห้องที่เธอได้พบร่างเหล่านั้น แต่ทีน่าที่ล่วงหน้ากลับมาก่อนเมื่อคืนกลับหายไปอย่างไร้ร่องรอย เชียร่าได้กลับไปขอความช่วยเหลือที่กระท่อมของซีโบโดยได้นายเจมี่ซีโบพาเด็กๆที่เหลือออกมาทางหน้าต่างของกระท่อม แต่การพาเด็กๆออกมาทางหน้าต่างนั้นก็ไม่ถูกต้องสักทีเดียว เพราะในภายหลังนายเจมได้ยอมรับว่าได้เข้าไปในกระท่อมที่เกิดเหตุทางประตูหลัง เพื่อหาพวกที่ยังรอดชีวิตอยู่ในระยะเวลาสั้นๆทำให้ที่เกิดเหตุมีหลักฐานปนเปื้อนก่อนที่เจ้าหน้าที่จะเข้ามาทำการควบคุม จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุเบื้องต้นนั้นได้พบกับมีดเปื้อนเลือด2เล่ม หนึ่งในนั้นเป็นมีดสเต็กที่มีสภาพบิดงอจากการใช้ก่อเหตุพร้อมทั้งค้อนตอกตะปูอีกหนึ่งด้าม ซึ่งเชื่อได้ว่าทั้งหมดนี้คืออาวุธสังหารที่ใช้ก่อเหตุ ส่วนรอยเลือดที่กระเซ็นไปทั่วห้องนั่งเล่น ช่วยยืนยันว่าคนร้ายลงมือที่นี่และทิ้งร่างของทั้งสามไว้ ซูผู้เป็นแม่ถูกพบร่างอยู่ข้างโซฟา ท่อนล่างถูกถอดเสื้อผ้าออกทั้งหมดถูกอุดปากไว้ด้วยผ้าโพกหัวสีน้ำเงินและชั้นในของเธอเอง พร้อมทั้งถูกมัดร่างไว้ด้วยเทปกาว เธอถูกแทงด้วยมีดที่หน้าอกและลำคอ องศามีดขนาดแทงเป็นแนวนอน ใบมีดทะลุกล่องเสียงไปถึงกระดูกต้นคอ และที่ด้านข้างศีรษะพบรอยกระแทก ซึ่งตรงกับพานท้ายของปืนไรเฟิลอัดลมรุ่น Daisy 880 Powerline อันนี้ต้องอธิบายก่อนว่าปืนไรเฟิลอัดลมเนี่ยไม่ใช่ปืนบีบีกันหรือปืน airsoft ที่เป็นของเล่นนะครับกระสุนของปืนพวกนี้จะเป็นหัวโลหะเล็กๆคล้ายร่มหรือเห็ดใช้แรงลมที่ปั๊มเก็บไว้ยิงออกไปแทนดินปืน นิยมใช้ล่าสัตว์ขนาดเล็กเช่นกระรอกกระต่ายหนูหรือพวกโตพอสซัมอะไรพวกนี้ครับตรงข้ามกับปืน airsoft หรือปืนลมเบาที่ออกแบบมาเพื่อใช้ยิงเม็ดกระสุนพลาสติกและมีความรุนแรงที่น้อยกว่ามาก จอห์นลูกชายคนโตถูกของมีคมปาดไปที่คอเสียชีวิตในครั้งเดียว ส่วนดาน่าถูกของมีคมแทงหลายครั้งก่อนปิดงานด้วยการรัดคอในตอนท้าย จากสภาพศพของจอห์นและดาน่าพบร่องรอยการถูกทุบด้วยของแข็งที่ศีรษะ น่าจะมาจากค้อนที่ตกในที่เกิดเหตุ และอาจจะมีค้อนอีกด้ามมาใช้ร่วมกันอีกด้วย ตามขั้นตอนการสอบสวน เชียร่าและครอบครัวซีโบที่อยู่กระท่อมข้างๆ ไม่มีใครได้ยินเสียงผิดปกติในคืนนั้นเลย ในขณะที่กระท่อมหมายเลข16ที่อยู่ใกล้ๆกัน กลับถูกปลุกด้วยเสียงกรีดร้อง และเสียงเหมือนคนถูกอะไรปิดปากจากที่เกิดเหตุเมื่อช่วง 1:15 น.มาร์ตินสมาร์ทพ่อของเด็กชายจัสตินและเพื่อนบ้านของคุณนายชาร์ปตกเป็นผู้ต้องสงสัยหลักในคดีนี้ เพราะได้ให้การว่าค้อนตอกตะปูที่บ้านเขาหายไป และคนในละแวกเดียวกันรวมถึงครอบครัวซีโบ เห็นรถตู้สีเขียวของเขาจอดอยู่หน้ากระท่อมที่เกิดเหตุเมื่อตอน3 ทุ่ม และเขาคนนี้ก็ยังมีประวัติใช้ความรุนแรงกับครอบครัวตัวเองอีกด้วย นอกจากมาตินแล้ว จอห์นโบโบเบตเพื่อนของเขาก็ตกเป็นผู้ต้องสงสัยลำดับรองลงมาในคดีนี้ด้วย มาทางฝั่งของเด็กชายจัสติน ที่ให้การเกี่ยวกับเหตุการณ์ในช่วงเย็นขัดแย้งกับคนอื่นๆ และให้การเสริมว่าเขาฝันถึงการฆาตกรรมที่เกิดขึ้นด้วย ทางเจ้าหน้าที่ได้ใช้วิธีการสะกดจิตเพื่อขุดคุ้ยรายละเอียดของคดีเพิ่มเติม โดยจัสตินได้อ้างว่าพบเห็นซูอยู่กับผู้ชายสองคน ในขั้นตอนการสเก็ตรูปร่างหน้าตาของบุคคลต้องสงสัยทั้งสอง หน้าที่นี้ได้ตกเป็นของนายฮาแลนด์เอมรี แต่ความชิบหายก็คือนายฮาแลนด์เป็นแค่อาสาสมัครตำรวจท้องที่ขาจร ที่เคยช่วยงานตำรวจเป็นครั้งคราวเท่านั้น ไม่ได้มีความสามารถอะไรในการวาดรูป และไม่ได้รู้หรือเคยฝึกฝนอะไรในการสเก็ตภาพสำหรับงานนิติเวชเลย และคนที่เอาหมอนี่มาวาดก็คือเจ้าหน้าที่นิติเวชจาก FBI นี่แหละ อุทาจริงเถอะพี่ และอีภาพที่นายฮาแลนด์วาดแม่งก็ถูกใช้ในประกาศของตำรวจจริงๆ เส้นเลือดในสมองผมนี่เต้นตุ๊บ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 เลย ชายต้องสงสัยที่ถูกสเก็ตออกมานั้น ถูกอธิบายรูปร่างหน้าตาไว้ดังนี้ ทั้งคู่เป็นชายอายุ 20 ปลายๆถึง 30 ต้นๆ คนแรกผมสีบลอนด์เข้ม สูง 180 ถึง 188 เซนติเมตร คนที่ 2 สูง 168 ถึง 178 เซนติเมตร ผมสีดำมัน ในวันที่เกิดเหตุทั้งคู่สวมแว่นกันแดดกรอบทอง และก็ตามคาดไม่มีใครมีเบาะแสของคนในรูปเลย ในระหว่างการสืบสวนก็มีข่าวลือว่า อาจจะเป็นฝีมือของลัทธิอะไรสักอย่างที่ต้องการสังเวยชีวิตคนในพิธีกรรม อีกฝั่งก็เชื่อว่านี่อาจจะเป็นการแก้แค้นของพวกแก๊งค้ายา เพราะคนที่เคยอยู่ในกระท่อมหมายเลข 28 นี้คือดักโทมัสในอำเภอของพลูมัสเคาน์ตี้ซึ่งเคยมีผลงานขับไล่ขบวนการค้ายามาก่อน จนกระทั่งแม่ลูกชาร์ปย้ายเข้ามาอยู่แทนที่ แต่ก็ยังไม่สามารถฟันธงได้ เพราะตำรวจไม่พบยาเสพติดหรืออุปกรณ์การเสพในที่เกิดเหตุเลย แต่ไม่ว่าข่าวลือจะว่ายังไงก็ตาม นอกจากการค้นหาตัวฆาตกรแล้วยังมีอีกปริศนาที่ต้องไขให้ได้ นั่นคือการหายตัวไปของทีน่าหลังจากที่เธอกลับไปยังกระท่อมในคืนเกิดเหตุ เบื้องต้นตำรวจและ FBI ได้ลงความเห็นว่าทีน่าอาจถูกลักพาตัวไป ในวันที่ 29 เมษายน ปี 1981 มีรายงานว่า FBI ได้ถอนกำลังออกจากภารกิจค้นหา โดยกระทรวงยุติธรรมแห่งรัฐแคลิฟอร์เนีย ได้บอกว่าภารกิจนี้มีกำลังพลเพียงพอแล้วทำให้การมีอยู่ของ FBI นั้นไม่จำเป็นอีกต่อไป โดยภารกิจค้นหาทีน่านั้นตีรัศมีการค้นหาจากที่เกิดเหตุออกไป 8 กิโลเมตร พร้อมนำกำลังสุนัขตำรวจช่วยในการค้นหา แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่พบร่องรอยอะไรเลย จนกระทั่งวันที่ 11 เมษายน ปี 1984 คนเก็บขวดได้พบกับกะโหลกศีรษะมนุษย์และชิ้นส่วนขากรรไกรล่าง ณ บริเวณแคมป์หมายเลข 18 ห่างจากพื้นที่ของเฟเธอร์ฟอลเขตบัตเคาน์ตี้ไปราว 8 กิโลเมตร ต่อมาในเดือนมิถุนายน ปี 1984 นักพยาธิวิทยาจากหน่วยนิติวิทยาศาสตร์ก็ได้ยืนยันอย่างเป็นทางการว่านี่คือร่างของทีน่า แม้จะพบร่างของทีน่าแล้ว แต่มันก็ยังไม่สามารถปิดคดีนี้ได้อยู่ดี ถึงคดีนี้จะกลายเป็นคดีที่ปิดไม่ได้แล้วก็ตามเพราะเรื่องข่าวลือถึงการเสียชีวิตต่อเนื่องของคนในละแวกเดียวกันหลังเกิดคดี และจบที่การรื้อถอนกระท่อมหมายเลข 28 ในปี 2004 แต่บอกได้เลยว่ามันไม่ได้จบแค่นี้ นี่เพิ่งจะเปลี่ยนไปเป็นเฟสใหม่เท่านั้น เพราะมันยังมีคนที่สนใจคดีนี้ตามขุดคุ้ย และข้อมูลใหม่ก็ยังถูกค้นพบอยู่เรื่อยๆ ย้อนกลับไปช่วงหลังประกาศการพบร่างได้ไม่นาน ตอนนั้นยังไม่มีการยืนยันว่านั่นเป็นร่างของใคร สำนักงานในอำเภอบัตเคาน์ตี้ได้รับโทรศัพท์เข้ามาบอกว่าร่างที่พบนั้นเป็นของทีน่า โทรศัพท์สายนี้ไม่ได้มีการจดบันทึกไว้ แต่ถูกค้นพบทีหลังในรูปแบบเทปบันทึกการสนทนา มันถูกพบโดยผู้ช่วยนายอำเภอเมื่อปี 2013 ที่ก้นกล่องหลักฐาน คำถามสำคัญก็คือ กระดูกพวกนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นของใคร และคนที่โทรมารู้ได้ยังไงว่าเป็นของทีน่า ยังไม่หมดแค่นั้น จากรายงานของหนังสือพิมพ์ The Sacramento Bee ระบุว่าช่วงหลังเกิดเหตุได้ไม่นาน นายมาร์ตินสมาร์ทได้ขับรถออกจากเมืองเคดดี้ไปยังเมืองเรโนรัฐเนวาดา ขณะอยู่ที่นั่น เขาได้ส่งจดหมายถึงมาริลินสมาร์ทอดีตภรรยาของเขา โดยพูดถึงปัญหาในชีวิตการแต่งงาน ซึ่งมีใจความว่า
ฉันทุ่มเทให้กับความรักของเธอ ฉันซื้อมันด้วยชีวิตของคนสี่คน แล้วเธอจะเอาอะไรอีก
จากบทสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ ไมค์แกมเบิร์กเจ้าหน้าที่สืบสวนพิเศษพลูมัสเคาน์ตี้ระบุว่า จดหมายฉบับนี้ไม่ได้ถูกยอมรับเป็นหลักฐานในการสอบสวนครั้งแรก และนักสืบแกมเบิร์กก็ได้วิจารณ์คุณภาพงานสืบสวนครั้งนั้นว่า เด็กจบใหม่จากโรงเรียนนายร้อยยังทำได้ดีกว่านี้อีก และที่ปรึกษาที่นายมาร์ตินสมาร์ทมักไปพบประจำได้บอกว่า นายมาร์ตินได้ยอมรับด้วยตัวเอง ว่าเขาเป็นคนลงมือปลิดชีพซูและทีน่า แต่เขาไม่ได้เป็นคนลงมือกับจอห์นและดาน่า นอกจากนี้เขายังบอกอีกว่า เขาจัดการทีน่าเพื่อเป็นการปิดปาก เพราะเธอรู้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ซึ่งตรงนี้ยังไม่สามารถใช้เป็นหลักฐานที่แน่นพอจะมัดตัวได้ เพราะนี่เป็นเพียงปากคำของบุคคลที่ 3 เท่านั้น มันอาจจะเป็นการโกหกให้เสียรูปคดี หรือนายมาร์ตินอาจจะพูดออกไปด้วยความเครียดจากการถูกเพ่งเล็งในฐานะผู้ต้องสงสัยก็ได้ ส่วนผู้ต้องสงสัยรอง จอห์นโบโบเบตได้มีบันทึกว่าเขาเกี่ยวข้องกับแก๊งมาเฟียชิคาโก และได้เสียชีวิตไปแล้วเมื่อปี 1988 และอย่างที่รู้กันยังไม่มีอะไรเชื่อมโยงกับผู้ต้องสงสัยคนสำคัญได้อยู่ดี วันที่ 24 มีนาคมปี 2016 ได้มีการพบค้อนที่หายไปของนายมาร์ตินในบ่อน้ำละแวกใกล้เคียง ซึ่งค้อนด้ามนี้ตรงกับร่องรอยบนร่างของเหยื่อ และได้ถูกนักสืบไมค์แกมเบิร์กเก็บไว้เป็นหลักฐาน เกรกแฮกวูดในอำเภอของพลูมัสเคาน์ตี้ ในขณะที่เกิดคดีเขามีอายุได้ 16 ปี แถมยังรู้จักกับคุณนายชาร์ปและลูกๆ ได้กล่าวถึงการพบหลักฐานชิ้นนี้ว่า จากจุดที่พบนั้นมันเป็นการจงใจเอาไปทิ้งไว้ และไม่มีทางเป็นเรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน จุดนี้ทีมสืบสวนได้มีการตรวจพบผู้ต้องสงสัยซึ่งมีมากถึง 6 คน นักสืบแกมเบิร์กมีตัวอย่าง DNA ที่เก็บไว้อยู่ แต่ก็ยังฟันธงอะไรไม่ได้ จนกว่าจะพบกับอะไรที่ตรงกับตัวอย่างที่มี แต่อย่างไรก็ตามในบรรดาตัวอย่าง DNA เท่าที่มีนั้นก็ยังขาดลายนิ้วมือ คาดว่าคนร้ายอาจจะสวมถุงมือขณะก่อเหตุ ช่วงเดือนเมษายนปี 2018 นักสืบแกมเบิร์กได้ออกมาระบุว่า DNA ที่เก็บได้มาจากเทปกาวในที่เกิดเหตุ ตรงกับผู้ต้องสงสัยที่ยังมีชีวิตอยู่ เป็นเรื่องที่น่าเสียดาย สิ่งที่เราสามารถสืบสาวได้นั้นกลับมาสุดอยู่แค่ตรงนี้ คำถามที่ว่าผู้ต้องสงสัยคนสำคัญรายนี้เป็นใครนั้นยังไม่มีการตอบออกมาจากปากของนักสืบแกมเบิร์กและนายอำเภอแฮกวูดและไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาจะไปทางไหนต่อทำให้จนถึงตอนนี้ยังไม่มีใครสามารถบอกได้ว่าบทสรุปของคดีนี้จะไปจบที่ตรงไหน นายอำเภอแฮกวูดได้กล่าวถึงคดีนี้ไว้ว่า คดีฆาตกรรมไม่มีวันหมดอายุความตราบใดที่พี่น้องและคนในครอบครัวยังมีชีวิตอยู่ มันเป็นหน้าที่พื้นฐานของเขา ที่จะต้องรู้ให้ได้ว่าใครเป็นคนทำและทำไปทำไม ในขณะเดียวกัน เชียร่าได้พูดถึงสิ่งที่นายอำเภอแฮกวูดกล่าวไว้ว่า
ในที่สุดก็มีคนสนใจมันจริงๆสักที ตลอด 3 ปีที่ผ่านมานี้ เขาทำมากกว่าสิ่งที่สำนักงานนายอำเภอพลูมัสเคาน์ตี้ทำมาตลอด 32 ปีรวมกันซะอีก
สิ่งที่เราต้องเฝ้าหาคำตอบต่อไปก็คือทำไมนักสืบและนายอำเภอถึงยังไม่บอกสิ่งที่พวกเขารู้แก่สาธารณชน การที่พวกเขารู้ว่าเจ้าของ DNA เป็นใคร มันเป็นเรื่องจริง หรือเป็นแค่การบลัฟเพื่อเล่นเกมจิตวิทยากับคนร้ายกันแน่ แม้จะผ่านมาแล้วกว่า 40 ปี แต่คำถามที่ทุกคนอยากรู้นั้นมีอยู่ข้อเดียว ใครคือคนร้ายกันแน่ เรื่องราวของคดีนี้ได้ถูกนำมาเป็นต้นแบบให้กับภาพยนตร์แนวไล่เชือดอย่าง The Stranger Chapter 1 เล่าถึงคู่รักหนุ่มสาวที่ไปพักกระท่อมกลางป่า และได้พบกับกลุ่มฆาตกรสวมหน้ากากที่พร้อมจะไล่ล่าใครก็ตามที่เปิดประตูให้กับพวกมัน แม้จะไม่มีเหตุผลอะไรก็ตาม แต่ถ้าใครจะดูก็รอพวกบริการสตรีมมิ่งกันแล้วกัน เพราะในโรงบ้านเราไม่มีรอบให้ดูแล้ว สำหรับใครที่อยากฟังเรื่องสยองขวัญ เรื่องลึกลับ และเรื่องเล่าดาร์คๆมากกว่านี้ ก็สามารถกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่อง Midnight Archive แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับเพจ Facebook ของ Midnight Archive ด้วยนะครับ